พาไปดูเทรนหลักก่อนนิดนึงนะครับเทรนหลักยังเป็นแนวโน้มทิศทางของขาขึ้นนะครับ ให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นแต่หลังจากที่ราคาพยายามตั้งฐานขึ้นมารอบหนึ่งเมื่อช่วง ครึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้หลุดเทรนออกมานะครับก็มีโอกาสครับที่ราคาจะกลับลงมาเล่นกับเทรนตัวนี้นะครับ อาจจะมีการพักฐาน <coughs> พักกลับลงมาที่149กันได้นะครับอันนี้ต้องรอติดตามครับว่าราคาจะวิ่งกลับลงมาลึกไหม สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 8 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ค่าเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราครับก็อย่าลืมแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับ และหากสนใจเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างรายละเอียดวิดีโอเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของ EU ดีกว่าครับในวันนี้นะครับเมื่อวาน ราคาก็ยังไม่ใช่เมื่อวานสิวันนี้นะครับราคาก็ break trend ที่ราคาตั้งเทรนขึ้นมา อยู่นะครับก็ break ออกมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีการตั้งเทรนขึ้นมาเล็กๆครับนะแต่ว่าหลังจากที่ break ออกมาครับต้องดูในภาพใหญ่ก่อนนะครับในภาพใหญ่เทรนของ EU เนี่ยยังเป็นแนวโน้มทิศทางของขาลงอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เป็นแบบ strong trend นะครับเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับเพราะฉะนั้น คาดว่าราคาจะมีโอกาสติดเทรนตัวนี้ครับนะแล้วก็มีโอกาสที่จะ sideway กลับตัวลงมาได้นะครับ ภาพของเทรนใหญ่อย่างที่บอกเป็น sideway down ครับแต่ว่าในส่วนของ day นะครับถ้าเกิดเรามองเนี่ยราคาปรับตัวยกขึ้นมาครับจากเทรนใหญ่ที่ sideway ตรงนี้นะครับเพราะนั้นมองว่าราคามีโอกาส sideway ติดกรอบนี้แล้วก็หลุดลงมาได้เช่นกันนะครับคิดว่าราคาเลือกเส้นเทรนตัวนี้แหละที่จะติดนะครับหรือว่าเล่นกับเส้นเทรนตัวนี้ลงมานะครับเพราะนั้น มองว่า แนวโน้มของ EU เนี่ยเริ่มกลับเข้ามาเล่นตามเทรนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าราคาอาจจะมีการพักบ้าง sideway บ้างแถวๆนี้นะครับก็หาจังหวะจับจังหวะหาจังหวะเข้าซื้อกันได้บริเวณนี้นะครับอันนี้จะเป็นมุมมองสำหรับ EU ครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงนะครับแล้วก็เริ่มกลับเข้ามาวิ่งตามแนวโน้มหลังจากที่พักฐานมานะครับมาดูกันในส่วนของ UJ ครับ UJ ยังไม่หลุดกรอบ sideway นะครับยังเคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีล้นขึ้นมากรอบนี้ได้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าในกรอบตรงนี้ครับกว้างๆแถวนี้ราคามีโอกาส sideway อยู่ในกรอบนี้เพราะฉะนั้นหาจังหวะ short ด้านบนแล้วก็ sell ด้านล่างกันได้นะครับ ก็เป็นให้น้ำหนักไปในทิศทางนี้ละกันสำหรับ UJ นะครับก็ถ้าเกิดหลุดขึ้นด้านบนนะครับก็ยังให้น้ำหนักที่112นะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับ UJ ครับ มาดูกันในส่วนของ GJ นะครับ GJ เทรนหลักพาไปดูเทรนหลักก่อนนิดนึงนะครับเทรนหลักยังเป็นแนวโน้มทิศทางของขาขึ้นนะครับ ให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นแต่หลังจากที่ราคาพยายามตั้งฐานขึ้นมารอบหนึ่งเมื่อช่วง ครึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้หลุดเทรนออกมานะครับก็มีโอกาสครับที่ราคาจะกลับลงมาเล่นกับเทรนตัวนี้นะครับ อาจจะมีการพักฐาน <coughs> พักกลับลงมาที่149กันได้นะครับอันนี้ต้องรอติดตามครับว่าราคาจะวิ่งกลับลงมาลึกไหมนะครับหรือว่าราคาจะพักลงมาแค่เล็กน้อยแล้วก็ break trend ตัวนี้ออกมาได้นะครับตอนนี้ก็ เทรนหลักยังเป็นไปในทิศทางขาขึ้นเพราะนั้นเดี๋ยวต้องมองครับว่าจะเบรกกลับขึ้นมาได้ตอนไหนนะครับเบรกกลับขึ้นมาได้มีโอกาสไปยาวเช่นเดียวกันสำหรับ GJ นะครับมองเป้าไว้ที่156ครับ นะแต่ว่าช่วงเบรกลงมาแบบนี้นะครับ หาเล่นจังหวะในกรอบนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เบรกด้วยเช่นกันถูกไหมครับเพราะนั้น ในมุมมองตรงนี้ถามว่า TP ระยะ TP กับ SL มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่า SL ตัวนี้ค่อนข้างต่ำแล้วก็ TP ได้ระยะพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคากลับมาก็คัดไม่เยอะครับแล้วก็มองเป้าที่156นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ GJ นะครับมาดูกันในส่วนของ GA ครับปอน ออสนะครับ ปอนออสผมวางเทรนตัวนี้ถ้ามองใน4ชั่วโมงจะมองไม่เห็นนะครับมอง เดี๋ยวเปิดภาพ day สักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะโอ้ยยังใหญ่ไปอ่ะนี่ครับ ผมมองไว้ว่าในตัวของปอนออสนะครับเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้นะครับนะซึ่งตอนนี้ยังมองว่ามีโอกาสติดแถวๆนี้อยู่ได้นะครับ ถือว่ากราฟผมแปลกๆผมเปิดกราฟ4ชั่วโมงนะครับ อ่ะเปิด day ครับนะ อ่ะทีนี้ในส่วนของ day ครับ ราคาผมมองว่าจะเล่นกับโซนนี้แหละ คิดว่านะครับทีนี้ก็ต้องมองครับว่าในส่วนต้านตัวนี้นะครับจะสามารถที่จะหลุดออกมาได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าหลุดต้านออกมาได้ออกมายืนนะครับแถวนี้แบบนี้ก็มีโอกาสครับที่รับนี้เอาอยู่เดี๋ยวต้องรอดูการทดสอบลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทดสอบแล้วไม่ผ่านแล้วติดครับทีนี้แหละก็เริ่มมองได้แล้วครับก็เล่นกับเทรนนี้ไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับก็อาจจะมีการ sideway แถวนี้แล้วก็กระชากขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับสำหรับปอนด์ออสนะครับ มาดูกันในส่วนของออสนิวซีแลนด์นะครับออสนิวซีแลนด์น้ำหนักทิศทางยังให้ไปในทิศทางของขาลงครับแม้ว่าจะมีการสะบัดขึ้นมาบ้างในเมื่อวานนะครับล้นกรอบขึ้นมาแต่ก็ตอนนี้ผมมองว่าถ้าเอา safe เอาปลอดภัยนะครับก็มองในกรอบนี้แหละก็เล่นในกรอบนี้มาเรื่อยๆครับไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ไปถึงไหนเล่นไปถึงไหนผมมองอย่างนี้เลยครับผมขออนุญาตเปิดกราฟ week นิดหนึ่ง week ยังมองไม่เห็น อ่ะโอเค week เห็นครับ ออสนิวผมมองไว้เป้าหมายแถวๆนี้ครับ นะก็เป็น low ที่เคยทดสอบกันอยู่นะครับเพราะนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าที่มันจะ break trend ตัวนี้ออกมานะครับนะ ถ้าดูไม่ทันหรือสนใจอยากได้แบบรายละเอียดของเทรนด์เพิ่มเนี่ยครับเดี๋ยวเข้ามาคุยกันในกลุ่มก็ได้ครับขอตัวไหนเดี๋ยวผมจะวาดกราฟ ละเอียดเพิ่มให้นะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะเผื่อบางทีดูในวิดีโอไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปทำภาพให้เพิ่มเติมนะครับมาดูกันในส่วนของยูโรนิวซีแลนด์นะครับ ยูโรนิวซีแลนด์น้ำหนักทิศทางภาพหลักภาพรวมผมให้ไปในทิศทางของขาลงอยู่ นะครับยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาลงอยู่แล้วก็ราคามีการ break low ลงมาด้วยมีโอกาสที่จะไหลลงมาเทรนนี้ครับหรือยาวไปกว่านั้นเลยครับเปิดภาพเดือนให้ดูสักนิดหนึ่งเดือนยาวไปนะครับภาพ week แล้วกันนะครับในภาพของ week นะครับพฤติกรรมมีโอกาสแบบนี้ครับก็คือมันเคยตั้งฐานแบบนี้ครับ แล้วหลุดแล้วก็วิ่งยาว นะเพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะวิ่งยาว ลงมาถึงโซนด้านล่างตรงนี้เลย นะครับมีโอกาสวิ่งยาวลงมาแบบนี้เลยอันนี้ภาพ week นะครับเพราะนั้นระยะตรงนี้สังเกตดูให้ดีครับมันร่วมๆประมาณ 10,000 จุดนะครับ นะค่อนข้างอีกยาวเป้าอีกยาวครับถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับก็เต็มตัวครับไหลยาวแต่ว่าเดี๋ยวรอดูจังหวะการพักฐานการ sideway อะไรแถวนี้ครับ ดูการหลุดอีกทีหนึ่งคิดว่ายาวนะเพราะว่าตอนนี้ราคาถ้าเกิดมองในเรามองในส่วนของ day นะครับราคาเริ่มทำสวิง ที่ปรับฐานลงมานะครับ นะครับนะพอมองในส่วนของ day นะครับราคามีการทำสวิงลงมาเพราะนั้นมีโอกาสอาจจะยกตัวขึ้นมาพักก็ได้แล้วก็กลับลงมาก็ได้นะครับเพราะนั้นยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาลงสำหรับ EN นะครับที่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับค่าเงินของเราในวันนี้ครับใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับหรือว่าใครสนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราก็สามารถแอดไลน์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้ครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างรายละเอียดวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หากใครที่รับชมผ่านทาง YouTube นะครับไว้พบกันใหม่บนคลิปหน้านะครับใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตกันเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ